เฮ้ย เฮ้ย พี่ มีแจกัน เดี๋ยวผมค่อยดู แกกินยานอนดิ้น เฮ้ย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มันเป็นหลุมที่เหมือนเขาไหว้พี่สาวกับแม่ เฮ้ย แต่ฝ้าแม่งร่วงลงมา นี่ อันนี้ก็ร่วงแล้ว บานนี้ก็ร่วงพี่ แล้วตรงหลุม เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ดูที่ประตู เฮ้ย โอ้ย ลูกกูจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยว นี่ พี่ดูกระเบื้อง มันเป็นการทำสวมไว้อย่างนี้ โอ้โห เสียง เดี๋ยว โอ้ย กูก็ไม่กล้า เฮ้ยพี่ แจกันน้ำอบ ไม่กลัว ไม่กลัว โธ่ เป็นมือผู้หญิง เฮ้ย แม่งกูไม่ไหวเลยสัส เฮ้ย เหี้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ย เจ็บท้อง มันเป็นคำว่าเจ็บท้อง เจ็บท้อง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 พี่ดูตรงกระจก เหมือนมีผู้หญิงยืนอยู่ตรงกระจกสองช่อง จ้องมองมาที่ผม นี่ พี่ เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ตอนผมซูมกล้องอยู่มันมี ร่างโผล่มาจาก บนฟ้า เวลาที่ผมกรี๊ดนะไม่ใช่แล้วกล้องอาจจะไม่เห็นหรือยังไงผมไม่รู้แต่ผมเห็นผมเลยตกใจนั่นผมอยู่สถานที่จริงผมเลยต้องบรรยายและต้องพูดทุกอย่างที่ผมรู้สึกและเห็นและได้ยินหรือแม้กระทั่งได้กลิ่นผมจำเป็นต้องบรรยายนะพี่นะ ตอนนี้กูรู้แล้วว่ามันเป็นแก้วหรือแก้ว แก้ว แก้วแก้วรอลิน โอ้ลินก่อนเลยไอ้เหี้ย หิวน้ำเหรอเฮ้ยหิวน้ำเจ็บท้องกินน้ำเปล่าไหม เข้ามาเข้ามา เร็วๆเปิดประตูเข้ามา เอาน้ำไปเทกันเลย ไอ้กัดมานี่ เฮ้ยแก้วอ่ะ
เอาแก้ว
ผมมาถ่ายรายการนะครับไม่ได้ขออนุญาตแต่มาเพื่อท้าทายและชาวบ้านทุกอย่างหรือน้องชายก็โดนหมดแล้วเอาน้ำให้เด้อ กินน้ำ ก็เหมือนเป็นการกรวดน้ำให้นี่แหละเอาเด้อน้ำเด้อทั้งแม่ทั้งพี่สาวทั้งพี่ชายนะครับ ปิดฝาไว้เรากินได้ไม่เป็นไรนั่นน่ะเราเทแยกออกจากขวดแล้ว เราไม่ต้องกลัว เอาใส่เก็บไว้เลย ผม คือต้องเทเขาก่อนเพราะมันมีคำว่าเจ็บท้องเผื่อมันจะช่วยเขาเจ็บท้องได้
พอ น้ำหมดแล้วอ่ะ
เฮีย
น้ำหมดแล้ว
กัดเข้ามานี่ นะโมตัสสะพี่น้ำกัดเดินไปดูที่แก้วดิแก้วอยู่ไหมแก้วอยู่ไหม
อยู่ครับ
เฮ้ย
เมื่อกี้มันน้ำไม่มีนี่
เมื่อกี้ไม่มีน้ำ
ใช่เมื่อกี้มันไม่มีน้ำ
พี่ เมื่อกี้น้ำมันไม่มีแล้ว พี่คือตอนนี้มันมีน้ำไง
ตอนแรกน้ำมันไม่มีแล้วที่เราเรียนไปแล้วน้ำมันไม่มี
ใช่
แต่ตอนนี้มันมีน้ำแล้ว
เสียงอะไรสองพี่นะพิสูจน์ศาสตร์สองนะครับ เฮ้ย
โหเนี่ยดูเส้นผม
โอ้ยหลุดเลย
หลุดเลย
ไอ้โต โตอย่าไปกลัวตั้งสติ อย่าไปไหว้มัน
ไม่ได้ไหว้
อะไรท่องคาถาเอาปลุกตัวเองเอา
ปลุกเอา
ไม่เป็นไร เดินขึ้นไปปลุกแล้วลุย 5,000 คนกราบขอแรงใจคนละใจไปดิ ไปกัดเดินไปมองซ้ายมองขวาช่วยกันดูเฮ้ยเฮ้ยโตโต
เฮ้ย
เหี้ย
เหี้ยเฮ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
แย่งพ่อท่องอีก รู้ว่ากลัวไปขึ้นไป ขึ้นไป มันแย่งพ่ออีกด้วยความกลัวของมันน่ะ
ก็ว่ามันนั่งดูพ่อท่องบ่อยนะเนี่ย
ติด
ติดละ
มันคิดว่าพ่อท่องแล้วปลอดภัยจริงๆแล้วมันช่วยอะไรไม่ได้เลย
ช่วยอะไรเห็นพ่อท่องพังไม่ได้ช่วยอะไรเลย
มันคิดว่าช่วยได้มึงน่ะ
เนี่ยตัวมึงดูทุกเสามีพยานหมดเลย
เฮ้ยกูเสียวขาเว้ย เฮ้ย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  เสียงดังเลย อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เมื่อกี้มันมีเสียงหัวเราะอะไรสักอย่างนึงตรงบันได ตั้ง
โอ้โห พอ ก็เริ่มวิววิวแล้วนะสองงานอะ
อะไรนะ
ใจวิววิวแล้วนะ
ดูห้อง เสียงในห้อง
ครับ
เสียงในห้อง
โตไปดูก่อนดิ
ดูดิ เปิด มีไหม มีมานี่ ตั้งสติ
เฮ้ยเหี้ยหลังพ่อ หลังพ่ออะ
โอ้โห ถือดิถืออย่างนี้ ถูกรอบอีก เฮ้ย มาดิมาดิ กินอะไรกินอะไร
กินกะเพรา
ฮะ
กินกะเพราอะ
กินสับสาบหนูหรือเปล่า
เนี่ยหนู
หนูไม่ใช่ผีนู่น
หนู
ไป
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย500
เฮ้ยขวดน้ำ500ชาติหรือเปล่า
500
เฮ้ย เป็นขวดน้ำเฮ้ย มีอะไร
เมื่อกี้มันมีร่างยืนอยู่ข้างหลังพ่อตรงเสาอะ เสานั่นแหละเสานั่นแหละที่มีรูปแขนอะ
ไอ้โต้ โต้วิ่งมาเนี่ย ตั้งสติไม่ต้องกลัวเข้าใจไหม ฮะ หลับตาเหรอฮะ หลับตาเหรอ โต้
ลุงเดินขึ้นมาหาผมเลย
สงสัย เขาจะอยู่ข้างล่างงั้นเดี๋ยวเราลงไปจุดที่เขาห้อยคอกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ เสียงใครฮือ
ฉันก็
โอ้ จะมาฮือกันเองได้ไงวะ เสียงข้างบนอีกแล้ว
กัดไอ้เหี้ยไอ้สัส โอ้โห แหมจะเล่นปิดประตูใส่เลยนะ แหม โอ้ย พ่อ โอ้โห พ่อ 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 พ่ออยู่ไหน
อย่า ลุงไม่ออก ลุงจะเยี่ยวออกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาอีก ทำไมไปอ่ะ โอ้ย ลุงก็กับ ไม่ได้ ลุงมาได้เลยกัน ลุง ไอ้ลุง กลัวดิ เหี้ย ตามไป
มาแล้วครับ
กูกลัวดิ เหี้ย กลัวดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ขาแปลกๆ นะลุง กลัวดิ โอ้ย
ไอ้กัด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
กัดสติ
โอ้โห ลุง
เมื่อกี้ไม่กลัวเหรอ
มันมีร่าง มีลุงอยู่หลัง เดี๋ยวถอยมาก่อน ถอยมา เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว ไฟ ไฟ ไฟ
ไฟ ไฟ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งสติ ตั้งสติ หยุด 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 อยู่นี่ ไฟ ไฟไหน
ไฟกัดอะ
เดี๋ยว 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 กราบขอกำลังใจคนละแชร์สองแชร์นะครับ แชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะพี่นะ กดหัวใจกดไลค์รอให้เราคนละครั้ง ผมกราบขอบคุณครับ ใครเห็นหมดฝากกดถูกใจที่เราปักหมุดนะครับ เมตตาเรากดเพิ่มเพื่อน เฮ้ย มานี่ เฮ้ย เออ ก็กูก็ไม่กล้าใช้คำหยาบเหมือนกันละเว้ย ตั้งแต่เหมือนกูมาบุกที่บ้านแกเนี่ยโดยไม่ขออนุญาต ไอ้การ โอ้โห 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 ทิ้งเลย ทิ้งเลย อยู่เฉย เฮ้ย เสียงฝา ฝามันเปิด
เฮ้ย
นิ่งไว้ นิ่งไว้ เดี๋ยวพ่อดูเอง กัดเป็นผู้หญิงนั่งอยู่
ผู้หญิง
เดินมาดิ มาดูดิ มาดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย
กัดเดินเข้าไป ขวา ดูขวา เฮ้ย เสียงผู้หญิง กัดวิ่ง วิ่ง
เป็นเสียงผู้หญิงร้องอะ
ไม่ใช่แค่เสียงผู้หญิง เป็นมือแกอยู่ระหว่างขาเรา เฮ้ย ฝามันขยับ กัดถอยมาดิ เอา
เฮ้ย เฮ้ย
อยากจะให้ผมเห็นอะไรอะครับ อย่าวิ่งนะ เพราะพ่อคิดว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นน่ะ เป็นตัวเขาเองหรือกระดูกเขาเองหรือวิญญาณเขาเองหรือสิ่งของที่เขาสร้างบ้านใหม่ๆเนี่ยกระเบื้องมันแผ่นเดียวกันหมด แล้วเขาเอาอะไรมาซ่อนไว้ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย พ่อไหนบอกอย่าวิ่ง
ก็เมื่อกี้มันไม่มีร่าง มันมีแต่ฝาขยับ
ก็ตรงนี้มันมีแต่ฝาขยับ
แผ่นกระเบื้องขยับอย่างเดียว แต่อะไรมองอะไร
ไม่รู้แต่ก็เห็นเหมือนร่างอยู่บน
ตั้งสติอยู่ตรงนี้ก่อน เขาเอามาไว้อะไร แต่รู้ว่ามันต้องมีอะไรผูกพันกับเขาตรงเนี้ย
ก็ว่ามี
เข้าใจไหม เออ ดังนั้นแล้วตั้งสติไปลุกขึ้น
เฮ้ย อะไร
มานี่ มานี่ มานี่
พ่อเห็นอะไร
พ่อเห็นเป็นผมผู้หญิงห้อยลงมา เดี๋ยว เดี๋ยว เขาพูดว่าอะไร อะไรบอกน้องชายอะไร
บอกน้องชาย บอกน้องชาย
น้องชายแกเป็นคนให้ฉันเข้ามาถ่ายอ่ะ กูไม่รู้ล่ะ น้องชายแกเป็นคน เฮ้ย กัด กัดอยู่ไหน เหี้ยแล้วกู เฮ้ย กัด เฮ้ย กัด ไม่เลยเดี๋ยวกูสติแตกแล้วไอ้สัตว์ กัดเข้ามาหาพ่อหน่อย กัดเข้ามาหาพ่อหน่อย แม่งกูเก่งไปหมดเลย เข้ามานี่ เมื่อกี้มันเป็นร่างที่เขาอันนี้มาเลย อย่าวิ่งหนีนะจับมือกันเฮ้ยเท้าใคร ขาใครห้อยอยู่วะ เฮีย ไม่ต้องจับแล้วมือ เฮ้ย
หน้าต่าง เอา เหี้ย
กัดเป็นร่างโปร่งแสงมานี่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  เป็นร่างโปร่งแสง เมื่อกี้นี่ เดินมาถึงตรงนี้เลย
เฮ้ย แม่เหรอ
ไม่รู้ แต่เขาจางหายไปเลย จุดที่เขาห้อยคอเฮ้ยอะไร เฮ้ย ทำไมดึงกางเกงพ่อแล้วไม่พูดล่ะอย่าดึงอย่างเดียวดิ มีเสื้อเฮ้ยเสียงตู้ เฮ้ย ไม่รู้ไปไหนไม่รู้จะไปทางไหนมีไหมจ้องไหม กัด
เฮ้ย
เป็นเสื้อสีแดง ก็เมื่อกี้นี่ไง
ก็เมื่อกี้เสื้อสีแดงเหมือนในรูปเลย
พี่แล้วมันเป็นเสื้อสีแดงเมื่อกี้นี่ ที่อยู่ในรูป
เฮ้ยไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว
โอ้ยนี่ก็เสื้อสีแดง เป็นเสื้อสีแดงทั้งหมด
ม้วนสายสิญจน์เหรอ
ใช่ ใช่ม้วนสายสิญจน์ใช่ พวงมาลัยน้ำแล้วตู้ตรงนั้นอีก เฮ้ยนั่งตกบันไดเลยเหี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ การไอ้เหี้ย ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะตรงช่องนั้นเลย มา เฮ้ย พี่ กัด
โอ้
กัด
เห็น
เอ้า ลอยขึ้นเฉยเลย เฮีย 7,700 คน กราบขอกำลังใจ 8,000 บวกลอยๆ เป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้ยันต์มีแค่ข้างบน นั้นแสดงว่าส่วนข้างบนคือส่วนที่แรงที่สุด แปะไว้อย่างละเสา ทุกเสาเลย
เฮ้ย
เฮีย ทำไมไม่งั้นวะ เฮ้ย ความรู้สึกแม่งโคตรกดดันเลยเฮ้ย เฮ้ย อยู่ข้างหลังพ่อไว้ กัด
ครับ เฮ้ย
กัด กัดมานี่ วิ่งลง วิ่งลง วิ่งลงเลย ยันต์นี่ก็มี อะ สาธุ ผมขอโทษนะ ลุงเอ้ย เออ ผมขอโทษนะ เฮ้ย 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 เรียกผมเหรอ ลุง เฮีย โอ้โห โอ้โห ผวาเลยกู เดี๋ยว ว้าย ยาย ว้าย ว้าย กัด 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 โอ้ย ทั้งในห้อง ทั้งตรงนี้ เออ เออ กัดขึ้นมาหาพ่อหน่อย เฮ้ย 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 อะไร กัด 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 กัดมาดิ พี่ดูที่บันได เฮีย มาที่เพจอีปอบแดกด่าง อีปอบแดกด่างครับ อีปอบแดกด่าง พี่น้ามา